ประเทศเวียดนาม ชื่อทางการ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เมืองหลวงคือเมืองฮานอย ประเทศเวียดนามไม่มีศาสนาประจำชาติ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาจะเป็นคริสต์และอิสลาม ดอกไม้ประจำชาติ คือ ดอกบัว หรือเรียกว่า ดอกไม้แห่งรุ่งอรุณ วันชาติคือวันที่สองกันยายน ภาษาประจำชาติคือ ภาษาเวียดนาม ธงชาติเวียดนาม ลักษณะของธงชาติเวียดนามนั้น เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นสีแดง กว้างสองส่วน ยาวสามส่วน ตรงกลางมีรูปดาวห้าแฉกสีเหลืองทอง สีแดงนั้นหมายถึงการต่อสู้เพื่อกู้เอกราชของชาวเวียดนาม สีเหลืองคือสีของชาวเวียดนาม ส่วนดาวห้าแฉกนั้น เป็นที่เข้าใจกันทั่วไปว่าหมายถึงชนชั้นต่างๆในสังคมเวียดนาม ภายหลังการรวมตัวของชาติเวียดนามในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ความหมายในธงชาติได้มีการอธิบายทางการเมืองว่าสีแดงหมายถึงการปฏิวัติโดยชนชั้นกรรมาชีพ และดาวสีทองหมายถึงการชี้นำของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม ลักษณะทางภูมิศาสตร์ เวียดนามมีลักษณะพื้นที่เป็นแนวยาวคล้ายตัวเอส มีพื้นที่ประมาณ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกของคาบสมุทรอินโดจีน ทางทิศเหนือติดกับประเทศจีน ทิศใต้ติดกับทะเลจีนและอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดกับอ่าวตั๋วเกี๊ยะและทะเลจีน และทิศตะวันตกติดกับประเทศกัมพูชาและประเทศลาว ภูมิประเทศ พื้นที่ของเวียดนามส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาสูง โดยเฉพาะทางภาคเหนือ คั่นระหว่างที่ราบลุ่มแม่น้ำแดง และตอนใต้เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง นอกจากนี้ยังมีชายฝั่งทะเลแคบๆ ที่ยาวจากเหนือจรดใต้ ภูมิอากาศ เวียดนามอยู่ในพื้นที่มรสุมเขตร้อน ทางภาคเหนือของประเทศจะมีสี่ฤดูคือ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว ส่วนทางภาคกลางและภาคใต้จะมีเพียงสองฤดูคือ ฤดูฝนและฤดูแล้ง ประชากรของประเทศเวียดนามมีจำนวนประชากรประมาณ แปดสิบหก ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนาม รองลงมาจะเป็นชนกลุ่มน้อย ชาวเขาและชาวเขมร เศรษฐกิจและทรัพยากรที่สำคัญ เวียดนามจัดได้ว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็ว อีกทั้งเวียดนามยังเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ทำให้เวียดนามมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญมากมาย และยังมีพื้นที่เหมาะแก่การเพาะปลูกอีกด้วย เวียดนามมีพืชเศรษฐกิจสำคัญคือ ข้าวเจ้า ยางพารา ชา กาแฟ และยาสูบ สำหรับแร่ส่งออกที่สำคัญคือ เหล็ก ถ่านหิน แอนทราไซต์ นอกจากนี้ยังมีก๊าซธรรมชาติและน้ำมันอีกด้วย การเมืองการปกครอง เวียดนามปกครองด้วยระบอบสังคมนิยม โดยมีพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเป็นพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวในประเทศ โครงสร้างการปกครองของประเทศเวียดนามแบ่งออกเป็นสามระดับคือ สภาแห่งชาติ องค์กรฝ่ายบริหาร รัฐบาลท้องถิ่น ประวัติศาสตร์ประเทศเวียดนาม เวียดนามเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ของการต่อสู้อันยาวนาน เริ่มตั้งแต่การก่อตั้งขึ้นเป็นประเทศในนามของอาณาจักรวันลาง เมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตกาล ในบางครั้งมีการแบ่งแยกออกเป็นอาณาจักรเล็กๆ และในบางครั้งก็กลับมารวมตัวกันได้ จนกระทั่งตกอยู่ภายใต้การปกครองของจีนตั้งแต่ปี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล จนถึงปี คศเก้าร้อยสามสิบแปด จึงได้รับอิสรภาพจากจีนและมีการตั้งราชวงศ์ต่างๆขึ้นมาปกครองประเทศ แต่ก็ยังมีการรบพุ่งกันเองระหว่างตระกูลใหญ่รบกับจีนเป็นครั้งคราว รวมทั้งพวกจามปาและเขมรด้วย พร้อมกันไป จนกระทั่งเหงียนอั๋นสามารถรวบรวมอาณาจักรเป็นหนึ่งเดียวกันได้ และตั้งราชวงศ์เหงียนขึ้นปกครองเวียดนามในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยสอง ใน พศสองพันสามร้อยสี่สิบสี่ เวียดนามได้รับอิสรภาพจากจีน ด้วยความช่วยเหลือจากเมอร์ซิเออร์ ปิกโน เอสเบอาง มิชชันนารีชาวฝรั่งเศส และความสามารถของแม่ทัพเหงียนอัน ซึ่งต่อมาได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิยาลอง ต่อมาในสมัยพระเจ้ามิงหมาง มีนโยบายการต่อต้านคาทอลิกเป็นเหตุให้ฝรั่งเศสเข้ามาแทรกแซงเวียดนาม และใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก เวียดนามก็ตกเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศส โดยฝรั่งเศสแบ่งเวียดนามออกเป็นสามส่วนคือ อาณานิคมโคชินจีนในภาคใต้ เขตอารักขาอา อันนามในตอนกลาง และเขตอารักขาตั๋วเกียในภาคเหนือ ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เกิดกระบวนการเวียดมิงขึ้น เพื่อขับไล่ฝรั่งเศสโดยมีโฮจิมินห์เป็นผู้นำ ใน ค.ศ. ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เวียดนามทำอนุสัญญาเจนีวา เพื่อสงบศึกกับฝรั่งเศส เป็นผลให้เวียดนามต้องแบ่งประเทศออกเป็นสองส่วนคือ เวียดนามเหนือ ภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์ และเวียดนามใต้ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย ใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม เกิดสงครามเวียดนาม เป็นสงครามระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ สงครามนี้ยุติลงด้วยชัยชนะของเวียดนามเหนือ ทำให้เวียดนามเหนือรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ชื่อ ประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม